หนิงปณิตาลั่นอิจฉาณิรินได้สิ่งนี้ แต่หลุดโฟกัสบ้านนี้สอนลูกดีมาก หนิงปณิตาถึงกับลั่นอิจฉาณิรินได้สิ่งนี้ แต่หลุดโฟกัสบ้านนี้สอนลูกดีมาก ยิ่งโตยิ่งสวยและเป็นเด็กที่น่ารักมากๆสำหรับน้องณิรินปณิริน ลูกสาวหนิงปณิตาและจินจรินที่เราจะเห็นพัฒนาการของน้องอยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรมสาวหนิง นอกจากนี้คนบันเทิงและแฟนคลับต่างชื่นชมความสวย และยืนยันว่าน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากๆมารยาทดีสุดๆ อย่างล่าสุดสาวหนิงโพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรม @นิ่งพานิต้าพร้อมแคปชั่นบอกว่า อิจฉามากพูดเลย ปณิริน เดี๋ยวนี้ปณิตามาทีหลังตลอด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 เธออยู่เป็นจริงๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากเกิดเป็นนิริน 5555 ขอบคุณคุณย่าโอนะคะที่เมตตาหลานนะนิย่าเคยบอกไว้นานมากว่าถ้านิเจาะหูย่าจะให้เพชรย่าจำได้ และขอบคุณพี่ชายและน้องสาว @la_boom69 @mpfon ที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดหลายปีไม่เคยทิ้งกันเลยทั้งในวันที่สุขและทุกข์